ถ้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่คันบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
ออก เปล่า
ถึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู
เฮ้ยห้ามใครเฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ย้
มาแซวเป็นคนละปู
เออสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมกับแฟนผมจะมาเล่นเกมเป่ายิงชุบชุบชุบ เออแพ้หมดเลย คืออย่างนี้นะทุกคนเราจะมาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกิน ซูชิ กับ วาซาบิอืม เนื้อกติกาคืออย่างนี้นะทุกคนใครเป่ายิงฉุบแพ้จะต้องกินซูชิ แล้วคนที่ชนะจะต้องบีบวาซาบิให้กับคนที่แพ้กิน โอเคเข้าใจไหม อ่ะโอเคน่าจะเข้าใจนะทุกคน ข้อที่สองคือกติกาข้อที่สอง คนที่แพ้คนที่กินหมดก่อนหมดถาดก่อน คนนั้น จะถือว่าแพ้จะต้องโดน ทำโทษ ตึง ไข่ไก่ ไข่ดิบ เน่า มั้ง น่าจะน่าจะดิบ ไข่ดิบมั้ง
ไข่อะไรกันแน่
เน่า เฮ้ยดิบดิบไข่ดิบทุกคน
เอาดี
ดิบดิบน่าจะดิบทุกคนเอาช่างมันเถอะคนที่แพ้จะต้องโดน ต๊อกต๊อก อ่าอย่างนี้นะทุกคน เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจเนาะเอาแล้วทุกคนเออใครไม่เข้าใจ หรืองงกติกาอะไรก็คอมเมนต์บอกกัน บอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตอบให้โอเค แล้วทุกคนอย่าลืม เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะทุกคน กดให้ผมหน่อย นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลย พร้อมยัง
ๆพร้อมแล้ว
อายียาปะกระเป๋ายิงจุบ เออผมชนะนะทุกคน
แกะ
โอ้ยใหม่เลยทุกคนยังไม่ได้แกะเลยนะ เอาอันไหน
ไหนก็ได้ โอ้ยเฮีย
เห็นไหมทุกคน อือหือ ต้องบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่าผมกับแฟนผมไม่ค่อยชอบวาซาบิเท่าไหร่นะ <laughs> เอาเลยลุย <laughs> อืม อืมโดนแน่ โอ้ เยอะ <laughs> เออ เป็นไรอ่ะ โอ้ ห้ามคายเนอะ มาทุกคน เป่ายิงฉุบต่อ ลุย ยายียาปากกระเป๋ายิงชุบ เชี่ยเอ้ย โอ้ ปอปอพอ เชี่ย เหมือนขี้เลย เฮ้ย อือหือ
แน่ อืม อร่อย
อ่า โอ้ โอ้
ห้ามขาย
อืม
อืม
อ่า โอ้
อืม
มาแล้ว เร็ว
อืม
เร็วเร็ว อืม
อย่างยิงยาวไปอย่างนี้ชุบ
ปัญญาปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ
อื
เชี่ย
ม
ผมโดนอีกแล้วอ่ะทุกคน
ดูแน่ๆอ่าเอาหน่อยเดียวเอาหน่อยเดียว
เอาเยอะๆเลย
เออหน่อยเดียวหน่อยเดียวอืม
เซ็ง นี่นะทุกคน
อืม มาต่อเลยต่อเลย อ
อืมื
ม
ลุยต่อทุกคน
หนึ่ง
เอา
ยังยังหนึ่ง
ยายิงยาปากกระเป๋าชุบ ไอ้เชี่ย
มีความสุขจังเลย
แม่งเอ้ย โอ้โห
เน้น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  อืมอืมอืม
อ้าว
ถึงกับเหงื่อแตก
อืม โอ้ เยอะ อ้าว
<coughs>
โอ้
<laughs> มามาต่อเลย
ยายียาปากกระเป๋ายิงจุบ ไอ้เชี่ย ไม่ได้นัดนะทุกคน
ไม่ได้นัดนะทุกคน
มาครับ อ่ะอันนี้อันนี้หนึ่งพอ
โอ้อิ่มแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้
โอ้โห โอ้โห โอ้
เร็วๆ อีกสี่ชิ้นเองดูนี่สองสี่หก เจ็ดนะจ๊ะ
ต่อไปต้องเป็นมัน
ยายาวปะกระเป๋ายิงชุบ
ปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบ โดนแน่ เอาคืนเอาคืน
อืม โอ้
นิดหน่อยเอาโชว์กล้องโชว์กล้อง ถือดีๆ อือหือ อือ เขาอยากกินน้ำอ่ะ
อืม
อือหือ อือหือ ชุ่มคอ อ่า ชุ่มคอ เอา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  เอาเอาห้ามคายเอ้ยเอ้ยคายเอ้ย เอ้ยคาย เอ้ย โอ้ น้ำตาไหลเลยทุกคน น้ำตาไหลเลย โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง เปล่ายิงจุบ เชี่ย
อืม
เชย เฮ้ย เออ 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 เออ
มา ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อื
เชี่ย
ม อันนี้ นิดนึงค่ะ ไม่เยอะสงสาร เดี๋ยวมันต้องโดนไข่อีก เนาะ นี่พอละ แค่เนี้ย
อ่า
<coughs>
อ่า
นิดนึงนิดนึงอันเนี้ยกินได้เลย นี่ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
<coughs> นิดเดียวเอง ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ โอ้โห
เร็วมึงโกงกู
โกงหยัง
มึงออกช้า
อุ้ย <coughs> นี่มึงหิวใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็มาอยู่
ดูนี่ ดูนี่ จังเลย
อ๋อเหี้ยเอ้ย
อืม มีความสุขจังเลยค่ะ
มีความสุขจังเลยค่ะ
นะ เอาเลยเอาเลยแพ้แล้วมึงอ่ะ ยาวยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เฮ้ย เฮ้ย ชนะมันแล้ว เบาๆเนาะ
อัน
นิดหน่อยพออ่ะ นิดหน่อยพอ เอามา
นิดเดียว ดูนิดเดียวมัน ดูนิดเดียวมันไอ้เหี้ย
นิดเดียว ไม่เท่าที่กูกินเมื่อกี้หรอก อืม อ๋อ เผ็ดแทนอ่ะอืม อ้าวอ้าวอ้าวหมดแล้ว
ต้องกินแล้วลืนเลย
ระวังเป็นกระเพาะนะมึง
ดู
ผมเหลือชิ้นเดียวอ่ะทุกคน
ห้าชิ้นกับหนึ่งชิ้น
ผมจะโดนไข่จริงๆเหรอเนี่ย
มาเลยมาเลย ยังอยากจะยิงชุบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
เดี๋ยวพอพอพอ
อร่อยอร่อย
<coughs> รอนะคะ
โอ้ กลืน กลืนเอา เผ็ดแทนน่ะ เผ็ดแทนน่ะ
เผ็ดแทนน่ะ
ตัวเอง เฉยเฉย เฉยแม่งเอ้ย
ชิว ชิว ชิว
โอ้โห
มาเลยมาเลย เดี๋ยวกินน้ำบ้าง
ยายิงยาปากกระเป๋ายิงชุบ บอกแล้วผมเป่ายิงฉุบเก่ง
บอกแล้วผมเป่ายิ้งฉุบเก่ง
เอาอันนี้อันนี้
ที่ไหน รู้สึกอะไรไหม เฉยเฉย
มา
อืม ยาปากกระเป๋ายิงชุบ
อือหือ จบแล้ว จบแล้ว มาเลยมาเลย
ผมไม่โดนไข่แล้วเหรอ
เอามา คำสุดท้าย อืม เออ
ประมาณ เบา
เฮ้ย
โอ้โหเบาได้เบา
จิ้มจิ้ม
คำสุดท้ายของผมแล้ว
ในมือถือ อือหือ
ไม่อยากโดนไข่อ่ะ
อื ม อ๋อ ลื่นลื่นลงไปเลยลื่นลงไป
มันมันก็คือ นี่เหรอ อ๋อ มันคืออะไรมันเสียอ่ะ อ่ะ
อันนี้เข้าไปแทนอันนี้แทน อืม
อีกแล้ว คำสุดท้ายโคตรเผ็ดอ่ะ เอาละคุณ ตามสัญญา ใครหมดก่อนคนนั้นแพ้จะต้องโดนไข่ ของผมหมดแล้ว
เอาเลยไหม เตรียมใจไว้หรือยัง
เฮ้ย ทำไมกูต้องมาทำแบบนี้ด้วยวะ
หนึ่ง สอง ไม่ห้ามปิดหน้า หนึ่ง สอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้
พร้อมทอด
ไอ้เหี้ยตั้งกระทะรอเลย
พร้อมทอดจ้ะ
สัตว์เลย เอาละทุกคน คลิปนี้ก็ เลอะเต็มหัวเลยเหี้ยย้อย เหี้ย ย้อยไม่หยุดเลยสัตว์เอ้ย เอาล่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะขอละนะ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ คน กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ คน และคลิปนี้ ผ่านไปด้วยดี บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บาย
ทีมงานเชียงใหม่รีมิก